วันที่ 1 ธันวาคม 2566 เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการไฟป่าพิษณุโลก ส่วนควบคุมไฟป่า สำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์ อุทยานแห่งชาติตาดหมอก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ตะเบาะห้วยใหญ่ สถานีควบคุมไฟป่า ตะเบาะห้วยใหญ่ สถานีควบคุมไฟป่าน้ำหนาว สถานีควบคุมไฟป่าเขาค้อ ส่วนควบคุมและบริการไฟป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 พิษณุโลก หน่วยงานเอกชน เครือข่ายประชาชนในการป้องกันรักษาป่าในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดกิจกรรม Kick Off และเสวนาในการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน ฝุ่นละออง PM 2.5 จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยศูนย์บริการไฟป่าพิษณุโลก ได้ประชาสัมพันธ์ข้อสั่งการในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน เรื่องการตรึงพื้นที่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ตามนโยบายของพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และตามนโยบายของนายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาการอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตามเป้าหมายหลักปี 2567 เน้นการป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่า และหากเกิดไฟป่า เราต้องเข้าให้ไวและดับให้ไว ตรวจไฟให้ไว พบให้ไว เข้าถึงให้ไวที่สุด เราจะตั้งรอไม่ตั้งรับแล้ว และเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการไฟป่าพิษณุโลก จากสถานที่สื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับไฟป่า เพื่อสร้างความเข้าใจการรับรู้ให้กับประชาชน และสาธิตการดับไฟป่า การจัดทำแนวกันไฟให้กับผู้มาร่วมงาน และเป็นการบูรณาการร่วมกันในการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงรายงานมาเพื่อโปรดทราบ ผมนายศักดิ์ปรินทร์สุราลักษณ์ เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงาน ทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์บริการไฟป่าพิษณุโลกผู้รายงาน